สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านเรามาดูล่างให้ครบเลย <laughs> เดี๋ยวมาสลับบนเนาะ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ยับหมดยับหมดยับหมดลืมใส่กระดาษไว้ก่อน 16/68 จะย้อนดูตัวนี้เนาะ2 2 1 3 3 8 8 2 1 3 3 8 8 0 6ล่าง แสน บวก12ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง จะประมาณนี้2บวก6 8บวก8 6 7 8 8 9 8บวก8เป็น16 6 7ล่างอย่างเดียว จับคู่กันก็คือ8 6 8 7 9 6 9 7เลขออกไปที่87 เอาสูตรง่ายๆแบบนี้แหละ ไม่ได้บวกเยอะ <laughs> บวกเยอะก็ลงตัวเดียวกันเนาะ ต่อมาเลขที่จะใช้ก็คือ 2 5 1 3 0 9 ล่างไปที่8 7ล่างมาที่8 7นะคะ เหมือนเดิม101,000ครั้งโอ้ยลงแต่ปากกา2บวก0 0บวก9 2บวก0เท่ากับ2 2บวกไป1แต้มเท่ากับ3 9บวก0ได้9 9บวกเพิ่มไป1แต้มได้0จับคู่กันก็จะประมาณ29 20 39 30 4หาง จะประมาณนี้4หาง เลขออกไปที่20ขีดแรงไม่ได้มันจะดำ <laughs> หมึกยังไม่แห้งนี่ดำพริกเลยได้นี่ สุดท้ายมันจะแม่นเหมือนย้อนหลังไหม มันจะแม่นเหมือน ที่ผ่านมาไหม เลขที่ออกก็คือ5 5 9 3 5 2ล่างมาที่20 101,000ครั้ง12ครั้ง 10ล่างหน่วยล่าง 5บวก0 5บวก2ได้5 6 5 6 7ได้7 8จับคู่กันก็คือ5 7 5 8 6 7 6 8แต้ม เราจะเอาแต้มเนาะ แต้มนี้มันจะ แต้มเราจะใช้เลขพัน อันนี้แต้มมันเลยจะใช้พัน ใช้พัน บวก10ล่าง บวก1คงที่ อันนี้แต้มมันเลยจ้ะ <laughs> ตรงว่าง แต้มนี้ก็จะคือ9บวก2บวก1 10 2 3 4เอา3ตัว แต้มรวมล่าง ลองดูดิมันจะเข้าไหม พัน หน่วยสิบร้อยพัน3บวก6บวก1เท่ากับ6แล้ว7 7บวก3ได้0 1 2เอาแม่นบ่3 0 1 3 0 1 3 0 1เดี๋ยวมันตัวนี้เด้อ แปล3 0 1ไม่ใช่เด้อตัวนี้301ได้4 5 6มันเข้าแต้มก็คือ8 7ก็ได้แต้ม5 8 6ก็แต้ม4 6 9แล้ว10 11 12 13 14 15ตัวนี้ได้แต้ม5 7 9 7เป็น6โอ้ครบแต้มเลยนี่ <laughs> มาครบแต้มเลยนี่เนาะ8 6แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม5มันเข้าแต้มหมดเลย ดูตัวนี้มันจะเข้ากันไหมนี่ 1บวก8บวก1 8แล้ว9 10 0 1 2เข้าที่แต้ม2 9แล้ว10 11นี่แต้ม1โอ้เวลามันสิเบิดเนาะ <laughs> สิเบิดเวลาเอาตัวนี้ดีกว่า แต้ม5 5บวก7เป็น2ได้แต้ม2 5 7ได้แต้ม2 5 8 8แล้ว9 10 11 12 13 5 8แต้ม3 6 7แต้ม3 6 8แต้ม8แต้ม4 4ตัว5 8 6 8แต้ม4มันครบแต้มเลยนี่ <laughs> โอ้โหจัดไป ได้แต้มหมดเลย86นะคะ แต้ม4 86แต้ม4 67แต้ม3ได้แต้มหมดเลย เน้นไปที่2หาง85 86อันนี้ก็ซื้อได้นะคะเพราะมันเข้าแต้มหมดเลย5 7 5เป็น2 2 3 4อันนี้ แต้ม2แต้ม3แต้ม3แต้ม4ถ้ามันจะหนีเพื่อนก็8 6 8 8 6ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แต้มรวมล่าง ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า